ครับ เราเดินออกมา เราออกมาทุกคนออกมาที่ให้หนูนะครับ
โอ้โห ฟังไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณแม่พึ่งพ่อยาแล้วก็พี่พาวที่ซื้อช็อกโกแลตมาฝากน้องหมูนะคะ น้องหมูกินไปแล้วค่ะ1อันนะคะ ชิมแล้ว รสชาติเป็นไงบ้างคะบอกหน่อยค่ะ เยี่ยม โอ้โห นี่นะคะ เขาเรียกช็อกโกแลตอะไรไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ ซื้อมาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าแม่พึ่งซื้อมาฝากน้องหมูนะคะ เป็นช็อกโกแลต
นี่ก็เป็นโลโกโก้
ค่ะ เอากินรสไหนอีกคะเดี๋ยวคุณแม่จะแกะให้กินอีก1ชิ้นค่ะ
หน่อยไหมครับ
รสนี้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ขอบคุณครับหรือยังครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับนะคะ อันนี้แม่ก็ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนนะคะ ก็เลยไม่เคยซื้อให้น้องหมูกินนะคะ แต่อันนี้แม่พึ่งซื้อมาฝากขอบคุณมากๆเลยค่ะอ่ะง่ำค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะรสชาติเป็นยังไง
รสช็อกโกแลต
รสชาติเป็นยังไง
รสช็อกโกแลตครับ
เยี่ยมโอ้ขอบคุณค่ะ